เฮ้ยย่างกับบ่ย่าง ฮะ ไป เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้ ไปไปไป ฮะ เฮ้เฮ้ โอ้ยอันนี้ก็แล่นห่อห่อห่อหอบอยู่ สุดท้ายหยอกหยอกอยู่โอ้ย ตลอดนี่ ไปแล้วก็จะ มันไปง่ายไหม ถูกซับ กราบสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมันก็สิมาเฮ็ด กบตากแห้ง ไว้ไปฝาก พี่ปีใหม่เด้อค่ะมื้อนี้ ไปหาขุดว่าได้กบซาวกว่าโตนะพี่น้องแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่ กบปีนี้ก็โตบ่ใหญ่คือเก่าจ้า ก็สิมาเฮ็ดตากแห้งแต่บ่ได้ถามเพิ่นว่า ลอกหนังหรือบ่ลอกต้องลอกไว้นี่แหละเนาะมันจังแห้งเร็วพี่น้อง นะคะ แล้วก็สิเห็นพญายูทูบว่าค่อยปรับ นี่พี่น้องเลยทั้งหมดยี่สิบกว่าตัวนะคะ ก็จะมา ลอกหนังนะ มันจังสิแห้งไวเนาะพี่น้องเลย ถ้าเฮ็ดแบบ บ่ลอกหนังแต่ว่าบ่ฮู้เพิ่นให้ลอกหนังหรือบ่บ่ได้ถามเลยค่ะ แต่เจ้ศรีทำต้องลอกหนังนะคะ เพราะว่าทางนี้กินกบ ไม่กินหนังค่ะ สิน้อยสิใหญ่ก็ลอกเบิดค่ะ เราอยากกินกบลาว ก็เลย คุยกันกับเพื่อนๆว่าอ่ะป้าไปหาเพื่อว่าพอได้ แต่ก็ได้ แต่ก็ได้ให้อีหลีอยู่นะพี่น้องเอ้ย บ่ได้คิดว่าสิได้พากันไปหากันหาแต่ในหนองหมองเก่านั่นแหละ เพราะว่ากบช่วงนี้มันแช่น้ำ แช่น้ำเขาก็สิหาแต่แถวหนองอะเนาะ น้องกับบางน้องบ่มีกับบ่มีเด้อค่ะ น้องไม่มีก็ไม่มีนะคะ ก็สิเอือบใส่เกลือใส่อันนี้สักน้อย บ่บ่เฮ็ดเค็มนะคะ จะทำเบาๆ แล้วก็จะไปฝาก ให้เอื้อยอยู่บ้านมุงเครือนี่แหละฝากให้พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิฝากกบแห้งไปให้เพิ่นนำเลยค่ะ หาเพิ่นฝากไปให้พี่ปีใหม่เลยนะคะ อืม แล้ววันนี้เราก็จะไป สาป่า บ้านเบาเอื้อพี่น้องเพิ่นเซ็ตมาแต่เช้าเพิ่นว่าคันบ่ได้ไปทางใดเลย เห็นมันมาอัน กวนเอาป่าในน้องเพิ่นน่ะมันนำอยากแห้งหมดแล้ว
ว่าหันได้ไปซิวร้ายเลยซื้อมาให้ได้เป็น
พอได้พอจะได้กินข้าวนั่นแหละ กวนกินน้ำมันจะแห้งหมดแล้ว โอ้ คือว่าลื่นลื่น วันนี้วัน วันพฤหัสเหรอ เลขก็ออกแต่เลขป่าขาวเนาะ งวดก้อนกับป่าขาว เมื่อคืนยังป่าขาวอีกอยู่ไว้แล้ว ผมได้ซื้อนะคะ มีเอื่อยเพิ่นแต่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาซื้อเพิ่นถืออยู่ค่ะสามสิบบาท จะได้โอนเงินไปให้เพิ่นอีกแล้ว เดี๋ยวรอแม่หวยเขา จ่ายมาก่อนนะคะ เมื่อคืนกับกราฟสี่ทุ่มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ได้บดีดับค่ะ <laughs> นั่งจนสี่ทุ่ม หนาวกันหนาว มื้อแรกเนี่ยคือสิบ่ได้ไปงานบ่ฮือใด พักก่อนค่ะไปสามวัน ไปแล้วบ่เฮ็ดให้หยามบอกนางอำมาลาเดี๋ยวว่าบ่ต้อง แซดหากูเด้อว่ะ แซดเอากูมาเสือก อืม ใส่พุง กบหน้ากบน้องจ้าพี่น้องแต่ว่ามันโตบ่ใหญ่นี่นั่น บางโตก็ซ้ำเขียดอีโม ซ้ำเขียดอีโมนี่จ้าแต่ว่ามื้อวานนี่ได้มาแล้วก็ปิ้งแต่เขียดกินกับ ตำบักหุ่ง แซ่บค่ะ แต่ว่าส่วนกบนี่บ่ค่อยอยากเลยพี่น้องเลย ว่าอะไรบ่ค่อยอยากกิน กินกระเพาะแบบปลอบจับแจ๊บ ปนเท่านั้นล่ะค่ะ หานะหา หาแต่ไม่ค่อยกิน หามวนแต่ยอมรับปีนี้หากบมวน หารอบใดก็ว่าสิบ่ได้ก็ พอได้อีสะ เมื่อวานนี่คนก็หาหาเขาเจ้าก็หาเขาเจ้าก็ได้แต่อีปูดอกเขาเจ้าบ่ได้กบ <laughs> เขาเจ้าขุดอีปู อีปูก็หลายคัก โอ้ย ผักตอกกันนะพี่น้อง ลอกหนังเสร็จนะคะ นี่นี่มีแดดที่พ่อค้าแต่เมื่อวานเนี่ยบ่มีแดดนะพี่น้องเอ้ย
คนนี้ก็ช่วยๆมันจะมีสันได้คือว่า
มันสิมีแดดที่บ่เนาะมันจะแห้งไหมนะ
ยังหวานอยู่เนาะ เอาไปตากเลยถ้ามันแดดออก
พอ ล้างสองน้ำสามน้ำแล้วค่ะ แล้วเอาเกลือใส่ให้เขานะ รสพริกไทยน้ำบ่ พอมันหอมหน่อยหนึ่ง ใส่หัว ตะไคร้ซอยพอมันหอม พอดับกลิ่นข้าวในจักหน่อย นะ
นอนเค็ม เขามาไปเว้นแน่นอนรู้ไปอยู่ไหนยังหวาน ทำ
ใส่ อันนี้ลงไปน้ำนะพี่น้อง ตะไคร้ ก็ได้เอือบนัวด้วยจ้าเอาไว้แค่ตำหนึ่งนะคะ แดดให้แน่ทอนมันนี้ยายนีก็ได้อะไรขายอีกเนาะ
บ่มีเก่าหายังบ่ได้
ฮัลโหล
พี่น้อง
อืมพอค่ะ
จะสิหายังมาขายคิดบ่ออก
แล้วก็เปียกเลย
มือใดบ่มีก็บ่ขาย
โอ้ยไม่ เปียกสาม เหมือนเดิม
เนี่ยยังก็บ่ได้เอามา
ฮะ
กบน้อยตัวหนึง
เขียดให้ยัง
กบน้อยตัวเดียว
อืม เอา
โอ้ยจับน้ำเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่
หน่อยนะ
มันตัวไม่ใหญ่โอ้ กบปีนี้มันตัวไม่ใหญ่นอกจากว่า มันมี กบเบ้านะมันตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ย มีกบฮู้ครับเพราะปานนั้นแหละ กบบ่เขาฮู้กบแช่น้ำอันนี้เขาเอิ้นว่าเขามาเขาฮู้แต่ แป๊บๆแล้วก็ลงไปแช่น้ำ กบมันเข้าเบ้าไม่ตัวใหญ่ เดี๋ยวรอรับนะคะ ได้กินแน่นอน รอมันแห้งก่อนสักวันสองวัน อืม ยี่สิบเอ็ดตัวเลยพี่น้องประหัสสอง เรียกว่ายี่สิบสอง หายไปไหนตัวหนึ่ง โอ้
เจ้าลอกบ่หมดได้หักโตบ่ในนะ
อ๋อ โอ้เป็นกระเทียบกระถือเลย มักกินข่อยอันยังเก็บไว้อยู่บ่
เอ๊ะ
กินเป็นไหม
สามตู้กับเขา
อืม สิบเจ็ด สาม เก้าเอ็ด เจ็ดเจ็ดจาน โอ้ย
ไปทางไหน
เอาไปเลย ไผ่
โอ้ยอันอยู่อันนี้พี่เด้ออยู่นอกพี่พี่พี่นะเด่น จานดาวเทียม
เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวรอรับเด้อค่ะพี่ปีใหม่
อืมยังเอาจุ่มลงอีกให้มันเสด็จดู เอาขึ้น น้ำมันจะหมอ่าง
โอ้ จะเที่ย
ตัวใหญ่ๆเนาะใหญ่กว่าสูง อีเซฟ
อืม
นี่จะของลงก่อน อยู่ตรงกลางพื้นนี่เนาะ
ยังมีถุงมันอยู่
จานดาวเทียมอืม
อย่าไปตากก่อนพี่น้องผูกสังกะสีพุ่นแหละ